ครับ
พูดถึง big project อันนี้หน่อยละกันเป็นยังไงบ้างคะ
ของเรา
โอ้โห เล่นเอาติ๊กขนลุกเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นทั้งผู้ลงทุนแล้วก็ผู้ตอนแรกมีช่วงหนึ่งเอ๊ะเราเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> ก็จริงๆเป็นโปรเจกต์ยักษ์นะคะสำหรับเราแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นไม่ใช่ก้าวแรกแล้วคือเป็นก้าวที่ มันมาเต็มคาราเบลมากคือเราก็พยายามที่จะทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จจริงๆมันเป็นก้าวยักษ์มากเป็นมหาโปรเจกต์สำหรับติ๊กถึงจากนักแสดงตัวเล็กคนหนึ่ง ที่ย่างก้าวเข้ามาเป็นผู้จัดซึ่งอาจจะผ่านซีรีส์มาบ้างผ่านละครมาบ้างแต่ว่าอันนี้มันเป็นเมกะโปรเจกต์จริงๆที่รู้สึกว่า ตัวเองมีความรับผิดชอบขึ้นมาเยอะมาก รับผิดชอบทั้งในเรื่องของ production รับผิดชอบในเรื่องของทั้ง การทำงานการประสานงานแม้กระทั่งงานหลังบ้าน งานหน้าบ้านรู้สึกว่ามันแบบมันครอบจักรวาลมากเพราะว่านอกจากจะแค่ซีรีส์เล็กๆเรื่องนึงแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรารวมสี่เรื่องด้วยกันมันก็เลยรู้สึกว่าการทำงานมันจะค่อนข้างเครียดนิดนึงบางคนอาจจะเห็นติ๊กแบบโพสต์แบบว่าติ๊กเครียดบางทีแบบมันมีการระบายบ้างเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราเครียดจริงๆกับการทำงานเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันได้ดีที่สุดมันเติมเต็มที่สุดให้ทุกคนได้พึงพอใจมากที่สุดเพราะฉะนั้นแบบพยายามจะเก็บรายละเอียดทุกอย่าง
เมื่อกี้บอกว่ามีช่วงหนึ่งเหมือนผู้ประสบภัยเป็นไรอะคะทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองเหมือนผู้ประสบภัยเลย
อ๋อเปล่าหรอกค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่ ค่อนข้างเครียดอะและเก็บทุก detail ของทุกคนบางทีเอาคอมเมนต์บางทีเอาความรู้สึกบางทีเอา ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของการทำงานเนี่ยมาใส่ที่ตัวเองแล้วรู้สึกว่าแต่ละวันอะเราต้องมีการปรับจูนมีการแก้ไขมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังทำแบบว่าโปรเจกต์อะไรที่รู้สึกว่าที่เราจะต้องแบบรวมพลังขนาดนี้ติ๊กก็เลยบอกว่ามีความรู้สึกว่า เราตอนนี้เรากำลังไปเที่ยวอยู่ไหมแบบปกติเนี่ยเราจะเที่ยวอยู่จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเรารีแลกซ์แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบเรากลายเป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่งคือเรารับรู้เหตุการณ์ทุกอย่างของทุกคน
ค่ะ อืม
และเราพยายามจะแก้ไขทุกเหตุการณ์พยายามจะแก้ไขทุก จุดที่รู้สึกว่ามันบกพร่องตรงไหนเราพยายามจะไปอุดรอยตรงนั้นให้รู้สึกว่ามันราบเรียบมันดำเนินด้วยความแบบว่าดีที่สุด perfect ที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าก็เลยเป็นนิยามตัวเองว่าเอ๊ะเราเป็นผู้ลงทุนหรือว่าผู้ประสบภัย
เคยมีท้อระหว่างทางบ้างไหมคะพอเราเจออะไรแบบหลายๆอย่างเออ
ที่มีปัญหา
รู้สึกท้อไหมจริงๆอ่ะจากเคยไม่ท้อ แต่ว่าบางครั้งก็มีความท้อบ้าง อันนี้คือต้องพูดตรงๆว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้ว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆแล้วมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ท้อ แต่ว่าตัวเองสู้ แต่บางทีก็คือขอกำลังใจบ้างแหละ บางทีก็คือเข้าไปขอกำลังใจบ้างว่า เรารู้สึกยังไง เรากับโมเมนต์แบบไหน เราต้องการกำลังใจบ้าง บางทีเนี่ย การที่เขาไปอ่านข้อความบ้าง มันอาจจะแบบว่า เอ้ย มันเปลี่ยนคำความรู้สึกการเครียดเนี่ยให้มันเป็นกำลังใจบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็อยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จริงๆ
ค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีคอมเมนต์อะไรที่ทำให้เราแบบบั่นทอนเราเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็มันก็คงมีบ้างเพราะว่าในสังคมของโซเชียลอะเนาะมันก็คงแบบว่ามันก็มีที่รักมักที่ชังนะคะก็คือเอ็นดูคนนั้นมันก็คือแต่ว่าเราอะเป็นจุดกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องทำงานกับ
ค่ะ ค่ะ
คนหลากหลายคนหลากหลายค่ายหลากหลายข้อด้อมนะคะมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องประสานงานให้ดีเราต้องเก็บทุกรายละเอียดให้ดี
ค่ะ
พยายามที่จะเติมเต็มให้ทุกอย่างให้มันดีที่สุดในการที่เก็บรายละเอียดของทุกคนอะเวลาไปอ่านแล้วมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้จี๊ดแบบขอได้ไหมขอแบบอย่าพึ่งเรามีเหตุผลนะเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราอยากจะเติมเต็มทุกสิ่งที่มันมีความผิดพลาดหรือมันมีแบบว่ารอยรั่วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะเติมเต็มตรงนั้นจริงๆค่ะ
อืม ตอนเราหาทางออกให้รอยรั่วนั้นได้ยังไงคะตอนนี้มันหาทางออกได้หรือยังรอยรั่วนั้น
ก็จริงๆมันเราเก็บทุกรายละเอียดไปเรื่อยแล้วจนค่อนข้างจะ perfect แล้วตอนนี้แล้วคือเราพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดและตอนนี้รอยเหล่านั้นถูกสมานไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็ มันเป็นงานใหม่สำหรับติ๊กโนเป็น big project แล้วก็เป็นผู้จัดที่กระโดดเข้ามาเป็นงานชิ้นใหม่ชิ้นแรกแม้กระทั่งงานวันนี้ ถือว่าเป็นการรวมโปรเจกต์ที่ big project อีกหนึ่งงานที่เป็นแบบว่าเป็น fan meet ขนาดใหญ่
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นก้าวแรกแน่นอนว่าทุกย่างก้าวของทุกคนมันมีข้อผิดพลาด
อืม
แล้ว ติ๊กก็น้อมรับบริษัทก็น้อมรับที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นแล้วก็จะพัฒนางานต่อๆไปก็คือทุกคนคิดแล้วแหละว่ามันจะต้องมีแหละมันมีบ้างแต่ว่าจะเอาความเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันซึ่งงานต่อๆไปเนี่ย รู้แล้วว่าเราเกิดอะไรขึ้นทำอะไรขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะพยายามเติมเต็มและอุดรอยรั่วรอยเหล่านั้นจะทำให้เนี๊ยบที่สุดเลยค่ะ
อืม แล้ว feedback ที่ชื่นใจล่ะคะที่มาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็
มีด้านไหนบ้างอา
ตอนนี้ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจนะคะได้กำลังใจจากทุกคนทุกค่ายทุกแบบว่าทั้งแฟนคลับของทุกคนทั้งของตัวเองทั้งของน้องๆทุกคนจากทุกบ้านก็คือ มาให้กำลังใจเราก็ขอบคุณจริงได้อ่านแบบว่า ได้รับรู้ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรกันบ้าง มันก็ขอบคุณสำหรับแบบกำลังใจดีๆ ขอบคุณที่แบบว่า ให้พื้นที่เล็กๆ เราได้หายใจเติมเต็มไปต่ออะไรเงี้ยบางทีแบบว่าเราก็มันหายใจแล้วมันแบบฮึบมันไปยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราได้หายใจไปต่อได้กำลังใจดีๆ
อืม
ได้แบบว่าเติมเต็มพลังใจดีๆเนี่ยมันสู่แบบ การก้าวเดินกันต่อไป
อืม
ช่วงที่เครียดมากค่ะส่งผลกระทบต่อร่างกายอะไรหรือว่าสภาพจิตใจแค่ไหนคะ
สุขภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ปกติก็ เป็นคนที่หัวใจเต้นเร็วอยู่แล้วไงก็เลยแบบ มันมีช่วงหนึ่งที่มันก็ เต้นเร็ว
อืม
มันก็ พูดไม่ถูก <chuckles>
ตอนนั้นต้องไปหาหมอเลยไหมคะ
เออไม่ค่ะก็มันเป็นด้วยภาวะด้วยของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ภาวะ คือจังหวะมันแบบมันเครียดมันก็จะแบบ
เต้นผิดปกติ
ใช่
อันนี้คือหนักสุดในชีวิตหรือยังคะพี่ติ๊กที่แบบเจอถึงขั้นแบบมีผลกับเรื่องการเต้นของหัวใจเลย
มันจริงๆคือมันเป็นภาวะจากไทรอยด์ด้วยค่ะ
อ๋อ
จากไทรอยด์แล้วก็ บางทีมันก็เครียดแล้วมันสะสม ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
มันครั้งหนึ่งที่เราแบบ เราเที่ยวเล่นสนุกสนุก
อืม
แล้วเราเป็นติ๊กกัญญารัตน์ แล้วเราไม่เคย กระโดดลงมารับคอมเมนต์อะไรเงี้ย
อืม อืมอ่ะเป้าหมายเราค่ะเราอยากพาซีรีส์ทั้งสี่เรื่องไปถึงตรงไหนกันบ้าง
ก็ เป็นไปได้ก็อยากให้มัน สมบูรณ์แบบที่สุด
ค่ะ
ส่งงานให้กับทุกคนได้สมบูรณ์แบบที่สุด
อืม
Go inter เลยใช่ไหมคะ
อ่า
พาทั้งสี่เรื่องเลย
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนแบบ ไปถึงคือเราทำงานอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่า เราอยากให้งานของเราเต็มร้อย ในทุกงานคืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ งานของติ๊กเนี่ยที่โชว์ไปแล้วเนี่ย ติ๊กก็รู้สึกว่าติ๊กก็เติมเต็มให้กับงานชิ้นนั้น วันนี้อาจจะคนละโปรเจกต์ก็เลยไม่ได้พูดถึงอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือติ๊กก็พยายามเติมเต็มให้กับทุกชิ้นงานที่จะทำให้ได้ดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเรามีหลากหลาย
ค่ะ
หลากหลายค่ายหลากหลายอะไรเงี้ยที่มารวมกันติ๊กก็พยายามที่จะเติมเต็มสิ่งเหล่านั้นให้ดีที่สุดแล้วก็อยากทำงานให้มันดีที่สุดเพราะว่ามันหนึ่งไม่ก็คือชื่อเสียงของเรา
อ่า
แล้วก็สองก็คือมันเป็นชิ้นงานที่อยากให้คนกล่าวถึงว่าเอ้ยมันเป็นบิ๊กโปรเจกต์ที่จากเด็กคนนึงก็ทำได้
อืม
มองว่า
เดี๋ยว
แนว sapphic ในมุมของพี่ติ๊กเองมันเป็นยังไงบ้างเพราะกระแสแนวแบบยูริอะไรอย่างเงี้ยครับ
การเปิดfeedback
ในไทย
การตอบกระแสตอบรับ
ก็ค่อนข้างจะขอบคุณจริงๆเลยค่ะเพราะว่า หลายๆคนก็มองว่าเอ้ยเราเป็นเจ้าแม่ GL อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เล่นกับน้องๆบางคนบางคนก็เป็นทูต
ค่ะ
GL เราก็แซวว่างั้นก็คือเจอกับเจ้าแม่ GL บางคนบอกนายกสมาคม GL อะไรเงี้ย
<laughs>
ก็ทุกคนก็มาแซวอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารวบตึงน้องๆผู้หญิงไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็แซวกันไปแซวกันมาก็ขอบคุณนะคะหลายๆคำพูดที่แบบมีมาแซวมาอะไรเงี้ยก็สนุกดีก็เป็น มันเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับติ๊กอาจจะ ได้ก้าวกระโดดเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามจะ เอาสิ่งที่เราเคยเป็นทั้งนักแสดงเอาสิ่งที่เราเคยเป็นทั้งผู้จัด แล้วก็มาผสมกับทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ
อืม
มองว่าแนวนี้ก็ยังไปต่อได้
สำหรับ GL ใช่ไหมคะก็คือ GL จริงๆติ๊กว่ามันเป็นตลาดที่ เติบโตและยังสามารถเติบโตไปได้อีกเพราะว่าติ๊กมีความรู้สึกว่าความรักในมุมมองของ GL อ่ะมันเป็นความรักที่สวยงาม
อา
มันเป็นความรักที่ละมุนมันมีความรักที่หลากหลายรูปแบบซึ่งมันยังมีตลาดที่กว้างและมันไปต่อได้มันไม่
อืม
ได้จำกัดขอบเขตของความรักมันมีความรักหลากหลายรูปแบบฉะนั้นน่ะติ๊กเลยมีความรู้สึกว่ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวหลากหลาย เหตุการณ์ที่มันยังนำพาตลาด GL อะไปได้เรื่อยๆมันจะแน่นอนว่าทุกคนจะพัฒนาความเป็นตลาด GL ไปได้อีกมันยังไม่ได้กำหนดอยู่ที่ขอบเขตนี้คืออย่างจะเห็นพล็อตเรื่องเลยว่า GL เนี่ยมันมาเป็น step step หนึ่งก็จะเห็นว่าทุกคนแบบเป็นหมอเยอะมาก
อืม
step ต่อไปก็จะมีแบบอาชีพอีกอื่นต่อไป ล็อตต่อไปก็จะเห็นว่าทุกคนแต่งงานกันเร็วมากมันก็จะเป็นแบบเป็นตลาดที่ค่อยๆเติบโตกันไปหลากหลายรูปแบบของการเล่าเรื่องในชีวิตข
อืม อืม
องความรักในรูปแบบของ GL ค่ะ
อืมอย่างซีรีส์โปรเจกต์เนี้ยค่ะถ่ายเสร็จเห็นว่ายังเหลือ2เรื่องใช่ไหมคะยังไม่เสร็จ
ค่ะ
เหลือเยอะไหมพี่กิ๊กพี่กิ๊ก
อ๋อ ก็ตอนนี้ถ่าย <laughs> ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จไปแล้ว2เรื่องนะคะก็คือปิดกล้องไปแล้วแต่ว่าน้องๆก็ยังมาจอยกันบางทีตัวเองก็งงว่าเอ๊ะเราปิดหรือยังแต่บางทีก็ยังถูกงงว่าอ๋อยังมีนักแสดงที่ยังต้องมาจอยอีกนะคะก็คือปิดไปแล้วก็คือเรื่องของพี่ดีนวิวาปัตตภีแล้วก็พี่น้ำนะคะก็คือนาทีร้อยเร่ซึ่งเพิ่งจะปิดไปอย่างนาทีร้อยเร่เพิ่งจะปิดมาประมาณสัก2วันที่ผ่านมา
อืม
2-3 วันที่ผ่านมานะคะก็ขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณ Apple Mim ที่จะกำลังจะออกอากาศแล้วคือวิวาปัตตภีแล้วก็นาทีร้อยเล่นะคะอิงฟ้าชาลอตแล้วก็ทีมน้องๆนะคะที่มาร่วมเล่นกันทุกคนด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วก็ยังมีอีก2เรื่องนะคะก็คือเรื่องเสน่หาวายโยแล้วก็โซ่รักอัคนีที่กำลังเริ่มถ่ายทำแล้วก็ให้คิวมากันเต็มที่และตอนนี้ก็เร่งถ่ายทำเพื่อจะให้ตามตารางตามกำหนดที่ออกอากาศทุกคนได้ชมกันแน่นอนค่ะ
อย่างฟรีนเบคกี้ค่ะช่วงเป็นช่วงจังหวะที่ออกจากค่ายเดิมพอดีมันมีปัญหาเรื่องคิวเรื่องอะไรที่ต้อง
ค่ะ
run กันใหม่หรือว่า ลงคิวกันใหม่ไหมคะ
คือจริงๆเรื่องคิวมันถามว่ามันมีบ้างไหมมันมีบ้างแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาในส่วนของน้องกับทางบริษัทเดิมซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้รับรู้เหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าเขาเกิดอะไรบ้างนะคะเราอยู่ในส่วนของแค่ เราเป็นผู้ลงทุนในโปรเจกต์นี้แต่ว่าหลังบ้านเขาอันนี้ติ๊กไม่ขอพูดถึงว่าเขาคืออะไรกันแต่ติ๊กมันได้รับหน้าเสือของอันเนี้ยถามว่ามันก็ต้องมีรอยรั่วระหว่างการที่เขาเปลี่ยนถ่ายแต่มันก็คือมีการปรับเปลี่ยนกันแหละค่ะมีการมาเชื่อมกันใหม่ ว่าเป็นการดูแล จากบริษัทนั้นมาสู่ของติ๊กโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการโยกคิวโยกอะไรบางส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตารางงานมันก็ถามว่ามีผลกระทบบ้างไหมมันอาจจะมีผลกระทบบ้างเพราะว่าตารางงานเดิมของน้องที่มีอยู่แล้วกับตารางงานที่จะต้องมีการถ่ายทำของ production
ค่ะ
มันก็เลยมีการเหลื่อมล้ำบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าคิวเรื่องนี้ ใช้คนถึง8คนและแต่ละคนก็ตัวเป้งๆมันอาจจะมีตารางงานที่มันถูกเหลื่อมล้ำกันจริงๆบางคนรับงานแล้วคนนี้ยังไม่ได้รับงานตารางมันถูกสับเปลี่ยนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาบ้างแหละเพราะปกติเนี่ยคิวไม่ใช่คนคิวทองปัญหาแบบว่าเวลายังเยอะเลยแบบว่าที่แบบว่าคนนั้นจะต้องไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคิวน้องทุกๆคนไม่มีปัญหาตอนนี้ราบรื่นแล้วเบกกี้เองก็น่ารักค่ะก็ให้คิวเรามาแล้วทุกคิวก็คือเป็นการที่แบบประสานงานกันอย่างลงตัวแล้วก็เดี๋ยวน้องจะกลับมาถ่ายทำเพราะว่าคิวน้องคิวทองมากตอนนี้นะคะฟรีนเบคก็ค่อนข้างคิวทองว่า
อืม อืม
เขาจะตรงกันไหมเราต้องจับ match กันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่าง น้องๆทุกคนนะคะแต่ว่าการทำงานทุกอย่างราบรื่นเป็นปกติค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมส่งเบื้องหลังมาให้ทุกคนดูตลอดค่ะว่าเวลาตอนที่น้องมาถ่ายแล้วยังไงมันมีความน่ารักแค่ไหนกันด้วยค่ะ
อ่า อ่า พี่ติ๊กคะอยากให้ฝากค่ะวันที่24จะได้ดูกันแล้วโปรเจกต์บิ๊กของเรา
ค่ะ ก็วันที่ 24 มกรานี้นะคะจะออกอากาศกันแล้วนะคะ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 7 นะคะก็รับชมกันได้ค่ะก็เปิดเรื่องด้วยพี่ดิวนะคะวิวาปฐพีเป็นคู่ที่น่ารักมีความละมุนตะมุตะมิตามสไตล์ของพี่ใหญ่ของบ้านมันจะมีความเฮี้ยวของระดับพี่น้องค่อยๆไต่ระดับกันไปค่ะซึ่งแต่ละคนก็จะออก step ความรักกับสาวๆของเขาหลากหลายรูปแบบแต่ละคนก็จะมี step ความรักที่มองสาวของเขาคนละมุมมองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูค่ะว่าแต่ละคนจะได้สะใภ้แล้วก็ความรักไปแบบไหนกันค่ะ
โอเคค่
อืมโอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ะ
ะขอบคุณ
แป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อย insert
ขอ